Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม เจสซี่สล็อตนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆก็วันนี้ผมก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ bonus time คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามากันหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ ก็กลุ่มโบนัสไทม์มันก็ดีอย่างนะก่อนเราจะเข้าไปกดเกมอะไรเนี่ยเราก็ เข้าไปดูในกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนนะว่าเกมอะไรมันบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีนะ ก็ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมมาจองเว2นะผมก็ตามกลุ่มโบนัสไทม์มาแหละเพื่อนๆผมเห็นมันแตกดีกันจังเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยเดี๋ยวไป วันนี้ผมพกคนมาน้อยๆเลยเพื่อนๆน้อยๆเลยก็ไม่รู้ว่าจะอะไรนะขอแบบว่าล้างหน้าไก่ไปก่อน10 ทีนะเพื่อน ไม่รู้ว่ามันจะหวดจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันจะหวดจริงหรือเปล่า มา หน่อยดีวะ มาหน่อยดีวะ มาหน่อยดี เฮ้ย ผมเริ่มที่เบ็ดหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็ไล่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆก่อนดอกนี้วายสองตัว วายสองตัวไอ้เหี้ยแม่งไม่ติดวายบุตรนะไอ้เหี้ย มาวายสองตัวสวยงามพระรามแปด 3 บาทแล้ว มาไอ้เขียวช่องแรกมาหรือเปล่า ไม่มาว่ะเพื่อนๆ ทุน19ไม่รู้ว่าผมอยากท้าทายนะทุกคนแบบว่าเอาทุนมาน้อยไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่า ถ้าเกิดแตกจริงก็คือแบบว่ากลุ่มโบนัสไทม์แม่งบอกเปอร์เซ็นต์จริงนะ สุดติ่งเลยผมบอกให้ มาดิ มาดิ มาต่อดิโอ้โหแม่งไม่มาว่ะฮัลโหล โอ้โห อะไรกันครับเนี้ยมาโอ้โหวายตัว วายต่ออะไรต่อ สวยงาม9 บาท อะไรไอ้เขียวช่องแรกมาหรือเปล่าไอ้เขียวช่องแรกอ้าว ไอ้เขียวช่องแรกไม่เข้าไอ้พี่เอาเอ้ย ทองนี้มา20 บาทแล้ว มาแล้วมันเริ่มมาแล้ว ไม่รู้จะมาจริงหรือมาหลอกนะ มา ต่อยดิต่อยดิสวยหาขี่แถวแรกไป ไม่มาว่ะ วาย4ตัวโอ้โหดอกนี้32 บาท ได้อยู่ ได้เลย ได้เลยเพื่อน ได้เลย34 บาทว่ะเฮ้ย ก็ผมก็มาสอนแหละมาสอนแบบการไล่ bet น้อยๆนะ ไล่ bet ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะแบบว่าคนไหนที่ทุนน้อยๆก็ไล่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ มาไว2ตัวสวยงามพระราม8 5 บาทอ่ะ ไอแดงต้องไล่มาหรือเปล่าไม่มาว่ะเฮ้ย มา ขออีกหน่อยว่ะขออีกหน่อยว่ะมา เอาสัก30หมุนไป เทอร์โบนิดนึงเพื่อนเทอร์โบนิดนึงมาไวก่อนอุ๊ย แตกดีว่ะ มา
一点红
โอ้โหไว2ตัวสวยงาม4 บาทก็เอา4 บาทกูก็เอานะ1 1โอ้โห โอ้โห โอ้โหอุ้ย จะเข้าหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่าเพื่อนๆมีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่า ไม่มีสิทธิ์ลุ้นว่า โอ้ดอกนี้20 บาทว่ะเพื่อน ทุน19ไม่รู้ว่าจะแตกเท่าไหร่วะเฮ้ย ไม่รู้ว่าจะแตกเท่าไหร่มาต่อไว้2ตัวสวยงามพระราม8สุดติ่งเนี่ยเพื่อนสุดติ่งนะดอกนี้33 บาทนะเพื่อน มา เดี๋ยวผมจะขึ้นเบ็ดให้นะเดี๋ยวรอกำไรมาอีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวรอก่อนไม่รู้จะเข้าจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่รู้ว่ามันจะเข้าจริงหรือเปล่ายังไงต่อโอ้โหดอกนี้ไม่มาว่ะเฮ้ยเอ้ยโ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 อ้ย โอ้โหเฮียวายบูดอีกแล้วว่ะเพื่อน สวยมาต่ออีกสวย5 ขีดอะไรหรือเปล่า มา อะไรวะทุกคนอะไรเนี่ย มันแตกจริงหรือแตกปลอมวะโหล มันทำให้แบบผมหงุดหงิดเลยเพื่อนๆดูดิมันแตกอย่างเงี้ยหายมันไปนะไปหายนะ มาต่ออีกหรือเปล่า คอมโบสุดจริง ไอ้เหี้ย31 บาทเฮ้ย มา เบ็ด2แล้วกันเพื่อนๆ สัก10 ทีไปก่อนล้างหน้าไก่ไปก่อนนะเพื่อนๆมา โอ้โหเหี้ยไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะอุ้ยอุ้ย
条
อุ้ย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 เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยโอ้โห อะไรวะ อะไรวะเนี่ย กูควรปิดเทอร์โบใช่ไหมฮัลโหล กูควรปิดเทอร์โบใช่ไหมฮัลโหล มาต่อดิ มาฮะกลมมาสวยจังหวะนี้ยังไง มาต่อสองตัวสวยงาม12 บาทก็เอา5 ขีด5กลมสวย5 ขีดต้องเข้าเลยแหละ5 ขีดต้องเข้าเลยแหละ48 บาทแบบเพื่อนๆ ได้เท่านี้เหรอ73 บาทนี่เหรอ ได้แค่นี้เหรอโอ้ยกำไรมา200นะเพื่อนๆ มาหน่อยอยู่วะมาหน่อยอยู่วะ มาหน่อยอยู่วะ โอ้ยเงียบจังเลยโอ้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 ยมาดิ มาต่อหรือว่าไม่มาว่ะเฮ้ย โอ้โหมา5 กลมต้องเข้าเลยล่ะดอกนี้ยังไง5 บาทก็เอา ภาษาจีนช่องแรกเถอะเพื่อนภาษาจีนช่องแรก หมันเคี้ยวอ่ะทุกคน หมันเคี้ยวอ่ะเฮ้ย หมันเคี้ยวจริงโอ้ยดอกนี้ ไม่ลุ้นนะไม่เข้าอยู่แล้ว ไม่เข้าอยู่แล้วรู้เลย แต่มีลุ้นนะแต่มีลุ้นนะเพื่อนแถวแรกมาต้องลงแล้ว อ้าว ไม่ลงว่ะ ยังไงก็ไม่เข้าผมบอกเลย แม่งกระจอกเกลือกำกระแรงแกง198 บาทเอ้ยสวย ยังไง โอชิด โอชิดโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยสวย ยังไงต่อสวย ไอ้เหี้ยเขียวไอ้เขียวช่องสองไอ้เขียวช่องสองมันมาอยู่แล้วเนี่ย59 บาทไว้2 ตัว2 ขีดไม่เข้าแถวแรกล่ะลูก61 บาท2 ขีดลูกแถวแรกก็ไม่เข้าเรา โอ้โหมึงมาแถวสองนี้มาเป็นแถวเลย กะเป็นต่อเป็นขบวนรถไฟเลยหรือไงฮะ ต่อเป็นขบวนรถไฟเลยหรือไงฮะ ได้อยู่แถวแรกแถวแรกนะเพื่อน50 บาทอยากจะถามว่าไอ้พวกเนี้ยมึงไม่ไปอยู่แถวแรกเราฮะมึงต่อแถวผิดหรือเปล่า เดี๋ยวโดนลงโทษนะผมบอกเลย เดี๋ยวจะขึ้นเบ็ดให้นะเพื่อน แต่ตอนนี้มันเงียบอยู่อ่ะมันเงียบอยู่ผมยังไม่กล้าขึ้นเบ็ดอ่ะเพื่อนๆโอ้โหมา เบ็ดสามก็ได้เบ็ดสามก็ได้มา30 หมุนไป30 หมุนไปเพื่อนๆมา จะปังหรือจะ แปะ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 ไม่เข้าแล้วมันเลยไปแล้วทุกคนหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์เลยหมดสิทธิ์เลยบอกให้ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็ขอกราบขอบคุณทุกคนด้วยนะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ให้นะ แล้วน้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ก็ไม่ควรเล่นหรือเอาไปทำตามเด็ดขาดนะ ก็ ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนๆไม่แนะนำให้เล่นเลย มาโอ้โหมาต่อหรือเปล่าดอกนี้ยังไง5 ขีด 5 กลมว่ะไหว2ตัวยังไงดอกนี้ยังไง ช่องแรกภาษาจีนต้องเข้าเลยแหละช่องแรกภาษาจีน87 บาทว่ะเพื่อน โอ้โหเทียบ มา339อยู่เลยอ่ะ มันจะแตกเหมือนเขาไหมเนี่ย โอ้ยมันจะแตกเหมือนเขาอิจฉาคนอื่นจังอะว่าทำไมมันแตกจังดีจังเลยอ่ะมันแตกโอ้ย ทำไมมันไม่เข้าช่อง2ละเพื่อน ไอ้อะไรวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยได้แค่นี้หรอได้แค่นี้หรอฮึ โอ้โห จบแล้ว จบแล้วฮัลโหล มา มา มาเหอะมาสักทีเหอะมาสักทีเหอะดอกนี้ยังไงต่อ หมั่นเคี้ยวทุกคน bet 4แล้วกันผมขอเป็น bet 4เลย ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะมันต้องขึ้นเลยแหละมันต้องขึ้นเลยแหละ30หมุนไปมา มา มาเถอะลูก มาเถอะลูกมาเถอะมาเถอะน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 ะมาเถอะ เกินไปมุยอ่ะเกินไปหรือเปล่าอ่ะลูก เกินไปมุยอ่ะเกินไปมุยอ่ะมา โอ้ย งุนหงิดกับมาจองก่อนเพื่อนดูดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรของมันวะ ทุกคน อะไรของมันวะเนี่ยอะไรของมันอะไรของมันหืม เอาดี โอ้โห ผมต้องใช้อารมณ์เล่นกับมันใช่ไหมมา ผมต้องใช้อารมณ์เล่นใช่ไหมฮะมามามา เชี่ยอะไรเนี่ย ต้องใช้อารมณ์เล่นใช่ไหมเนี่ยอะไรของเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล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 เฮ้ยเกินไปเป้าเกินไปหรือเปล่า โอ้โห5 ขีดก็เข้าไม่เข้าเลยเว้ย โอ้โหทุกคนดูดิ เกินไป เกิน มาขอ10 ที30 ทีแล้วกันมาทุกคน มาเถอะมา มาเถอะมาเถอะกูขอเถอะมาเถอะมาเถอะนะ มาเถอะนะ มาเถอะอย่าอายเขาเลยอย่าอายเขาเลยกูเนี่ยอายเขากูเนี่ยอายเขาว่าทำไมไม่แตก เฮ้ยสวย มาว่ะพูดปุ๊บมาปั๊บเลยว่ะเพื่อน พูดปุ๊บมาปั๊บเลยว่ะ มาดิดอกนี้133 บาท333นะโอ้โหแม่งสุดติ่งว่ะ มันต้องเข้าเลยแหละดอกเนี้ย bet 10แล้ว กูใช้ลมได้อย่างมึงนะมึงต้องเข้าแล้วแหละมึงต้องเข้าแล้วแหละเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปหรือเปล่าดอกนี้240 บาท ไอ้เหี้ย มา249อ่ะเพื่อน มากูเริ่มมาแล้ว มาทุกคนมา สุดยอดเจ้าเว้ย โอ้โหเออสวย80 บาทกูก็เอ้ย145 บาท สวยตรงนี้ไงยังไงต่อ
东园一点
5 ขีดเดียวแรกต้องเข้าแล้วแหละ5 ขีดเดียวแรก5 ขีดเดียวแรก5 ขีดเดียวแรกแล้วเพื่อนๆกูขอเออ5 ขีดเดียวแรก ขออะไรทำไมมันไม่ได้อย่างนั้นเล่าฮัลโหล ขออะไรทำไมไม่ได้อย่างนั้นนะ เป็นอะไรมาจอง สมองเสื่อมเหรอ หือ อะ ขอโทษที่บ่นไอ้เหี้ย เย็ดมีแตกมา1,000เฉยเมื่อกี้ อู้มาอีกแล้ว612 บาท โอ้ย721 22 27 บาทเหรอเพื่อนเอาดิ เอาดิมาดิเหี้ย มาว่ะ ถ้าไม่มากูก็จะเลิกเลยแหละเพื่อนเออ เพราะเบ็ด10แล้วเมื่อกี้ก็จะหมดอยู่แล้วนะเพื่อนๆเหลือหลัก10อะ ถ้าหมดทีกูก็นั่นแหละ โอ้ยทุกคนคันตาว่ะเฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยหมดละ โอ้คันตาว่ะทุกคนไม่ไหวละไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
五条。
แล้วมันก็เงียบนะฮัลโหล เงียบทำไมอ่ะเงียบทำไมฮัลโหล
东园一点红。
มาหน่อยไหมมาหน่อยไหมมาหน่อยไหมดอกนี้ยังไงเออ5 ขีดมา สามกลมแถวสามแถวสามไม่เข้าอ่ะเฮ้ย ฮัลโหล กำไรมา2,000แล้วว่ะ ได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะเพื่อนอุ้ยตาแดงเลยเพื่อนดูดิ คันว่ะเพื่อน
二条。
เออมา โอ้โหมันคอมโบอย่างนี้จริงเหรอวะ มันเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่แตก
红。
ทำไมไม่แตกเหมือนคนอื่นเขา มันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยโหล 1,900แล้วอุ๊ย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  อุ๊ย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 ไอ้เชี่ย ไม่เข้าแล้ว เหลือ
二条。
สวย มันต้องคอมโบอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อนๆมันต้องอย่างนี้ดิเออมาต่อหรือเปล่า
二条。
ยังจบอะไอ้เหี้ย ดอกนี้ได้มาอะไร 1,100 ว้าวเพื่อนๆ โอ้ กำไรมา 3,000 แล้วจะหลุด โอ้มายังไงอะเพื่อนๆมาไงอะ โอ้ย ก็ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆก็ขอกราบขอบคุณทุกคนด้วยนะ อุ้ยดอกนี้530 บาทว่ะเฮ้ย ทุกคนเลิกดีไหมอะ พอแล้วปะ กำไรแบบว่า คือเหลือเฟือเลยอะทุกคน แต่มันก็แตกดีอยู่นะ พอแล้วทุกคนมา พอแล้ว ขอดอกเดียวเลย ขอดอกเดียวแล้วพอเลยเพื่อน ขอถอนก่อนนะนึง กำไรมา 3,500 โอเคเพื่อนๆก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ ขอขอบคุณคนที่กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะก็ขอบคุณครับแล้วก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเพื่อนๆก็ ขอตัวลาไปก่อนเจสซี่ขอลาไปก่อน bye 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 ก็อย่าลืมนะทุกคนผมก็จะบอกว่าก่อนที่ใครจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยก็เข้าไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนนะว่าเกมอะไรมันแตกบ้างนะ เนี่ยอันนี้ตรงนี้เคล็ดลับดีทุกคนก็ขอตัวไปก่อนเลยบ๊ายบาย บ๊ายบาย